Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังดิฉันเจนจินตนามหาปรยะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bumrungrad Podcast รายการใหม่แกะกล่องเพิ่งคลอดของบำรุงราษฎร์เราจะมาล้วงลึกทุกเรื่องของสุขภาพกันค่ะ และวันนี้เจนก็อยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์อรุณโลจนสกุลแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักจะมาพูดคุยเรื่องอาการท้องผูกกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อรุณ
สวัสดีครับคุณจินตนา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน
เรียกเจนได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับคุณเจน
จะได้ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องท้องผูกซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความทุกข์แล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยงั้นเจนขอถามอาจารย์นะคะว่าอาการแบบไหนอะคะที่เราถึงจะเรียกว่าท้องผูก
ครับเมื่อพูดถึงเรื่องท้องผูกเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเพราะท้องผูกของคนทั่วๆไปเนี่ยกับท้องผูกของแพทย์เนี่ยบางครั้งมันเข้าใจไม่ตรงกันนิดหน่อย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อแพทย์มีการประชุมเรื่องท้องผูกท้องผูกนี่เป็นเรื่องใหญ่แพทย์เขามีการประชุมเรื่องท้องผูกระดับโลกเนี่ยนะครับหลายครั้งมากเลย
อืมค่ะ
แต่เอาสรุปง่ายๆแล้วกันกลุ่มอาการต่างๆถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้เราอาจจะเรียกว่าท้องผูก
ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งถ้าหลายๆวันถ่ายที ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิน3วันถ่ายครั้งเนี่ยบางทีเราจะเรียกว่าท้องผูก
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไปถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยถ่ายแข็งมากแข็งออกยากมากอย่างนี้เราเรียกว่าท้องผูก
อืม อืมค่ะ
นะครับไปถ่ายแต่ละครั้งต้องเบ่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 งอุจจาระบางคนเบ่งเป็นชั่วโมงนะครับ
อื
ไม่ออก
ม
เบ่งมากอย่างนี้เราก็เรียกว่าท้องผูก
อืม อืมค่ะ
นะครับหลายๆท่านไปถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายเสร็จอีกครึ่งชั่วโมงปวดถ่ายแล้วอีกครึ่งชั่วโมงปวดถ่ายแล้วเราเรียกว่าถ่ายไม่สุดอย่างนี้ก็เรียกว่าท้องผูก
อืมค่ะ
เพราะนั้นท้องผูกเนี่ยมีอาการต่างๆหลายๆอย่างและบางครั้งเนี่ยก็มีการผสมปนเปกันอยู่
อืม
ไม่ได้มีอาการอย่างเดียวแต่มีอาการบางอย่างที่เด่นขึ้นมา
อืม
เช่นบางคนแบบเบ่งไม่ออกเลยเบ่งยังไงก็ไม่ออกแต่มันจะประกอบด้วยการเบ่งไม่สุดด้วย
อืมค่ะ
นะครับอย่างนี้ต่างๆอย่างนี้รวมเรียกว่าท้องผูก
อืมค่ะโอเคแล้วเกิดจากอะไรบ้างอะคะอาจารย์
นะครับ พูดอย่างนี้เนี่ยคนฟังจะฟังยากนิดนึงผมขอแบ่งง่ายๆนะครับว่าท้องผูกเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลย
ค่ะ
ง่ายๆกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่หลายๆวันถ่ายครั้ง
อืม
นะครับแต่ถ่ายก็ไม่ยากเท่าไหร่กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งการถ่ายอุจจาระเนี่ยถ่ายลำบากมากต้องเบ่งมากเลย กลุ่มนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มหนึ่งเป็น2กลุ่มก่อน
ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มที่ท้องผูกที่ถ่ายแข็งนานๆถ่ายครั้งเนี่ยเราจะอธิบายกลุ่มนี้ก่อน
ค่ะ
กลุ่มแรกที่นานๆถ่ายครั้งเนี่ย มีสาเหตุได้หลายๆสาเหตุยกตัวอย่างเช่นคนไข้เป็นโรคหลายๆโรค
อืม
ก็ทำให้เกิดการท้องผูกเช่นโรคทางระบบประสาท
อืม
นะครับโรคต่อมไทรอยด์อย่างเงี้ย
ค่ะ
คนไข้จะท้องผูกต่อมไทรอยด์ต่ำ นะครับโรคเบาหวานอย่างเงี้ยแล้วมีโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับก็จะทำให้ท้องผูก
อืม
นะครับบางท่านเนี่ยกินยาบางอย่างก็ยาหลายอย่างก็ทำให้ท้องผูกได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเรากินยาหรือเปล่า
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเมื่อกี้ผมควรจะพูดอันนี้ก่อนคือกลุ่มที่กินเส้นยากากใยอาหารน้อยน้อยมาก
อืม
คือบางท่านเนี่ยไม่กินผักผลไม้เลย
อืม
นะครับก็ทำให้ท้องผูกนะครับแต่อันนี้ต้องฟังดีๆนะครับ
อืม ค่ะ
บางคนไม่กินผักผลไม้เลยแต่ก็ถ่ายปกติก็ถือว่าปกตินะครับไม่ถือว่าท้องผูก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับเพราะคนมนุษย์แต่ละคนเนี่ยตอบสนองต่ออาหารเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนกินเส้นใยมากไม่เป็นไรบางคนกินเส้นใยน้อย มีอาการ
อืมค่ะ
ต้องกินให้พอดีและเหมาะสมต่อคนคนนั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ท้องผูกที่เกิดจากโรคเกิดจากยากลุ่มนี้นานๆถ่ายทีนึง
อืมค่ะ
3-4 วันถ่ายทีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกเนี่ยยังจริงยังมีโรคที่พบยากๆอีกหลายโรคนะซึ่งผมจะไม่ขอพูดถึงเพราะมันยากเกินไป
ค่ะ
มาอีกกลุ่มที่2คือกลุ่มที่อุจจาระไม่ออกเลย
อืม
ต้องเบ่งมากเลยนะครับ
อืมอืม
กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
อืม
วัยกลางคน
อ๋อเหรอคะ
แต่ผู้ชายก็เกิดได้นะครับไม่ใช่เกิดไม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการผิดปกติของกล้ามเนื้อเราเรียกกล้ามเนื้อหูรูดก็ได้ซึ่งมันรวมทั้งกล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกรานด้วย
อืม
นะครับ มันมีโรคหลายๆโรคบริเวณนี้ซึ่งเกิดทำให้อุจจาระออกยากจริงๆนะครับเช่นโรคแพทย์เรียกว่า
ค่ะ
rectal prolapse หรือภาษาทั่วไปเรียกว่าดากโผล่ก็ต้องขอพูดคำหยาบนิดนึง ดากโผล่นะก็คือทวารหนักปลิ้นออกมากลุ่มนี้จะถ่ายกั้นก็ไม่ได้เบ่งก็ไม่ออกนะครับ
<laughs> อืม
กลุ่มที่กล้ามเนื้อหูรูดมันเกร็งตัวไม่ยอมคลายตัวเวลาถ่ายอุจจาระ
อืม
นะครับ
อันนี้ถือเป็นโรค
เป็นโรคเกร็งตัวแล้วก็มีอีกหลายโรคนะครับกลุ่มนี้แต่ทุกโรคพบได้น้อยมากแต่ก็แก้ไขได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็แบ่งเป็นคร่าวๆเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเกิดจากลำไส้
อืม
เคลื่อนที่ผิดปกติกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดจากกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยผิดปกติ
อืมค่ะ
แบ่งคร่าวๆอย่างนี้นะครับ
โอเค ค่ะทีนี้อย่างที่เจนเคยได้ยินนะคะไอ้เรื่องของการดีท็อกอะอาจารย์ที่ว่าดีท็อกแล้วเนี่ยจะช่วยขจัดสารพิษอย่างเงี้ยคนที่มีอาการท้องผูกเนี่ยไปดีท็อกดีไหมคะ
ดีท็อกเนี่ยจริงๆแล้วคือการสวนน้ำหรือสารบางอย่างเช่นสวนกาแฟ หรือสวนยาบางอย่างเข้าไปในลำไส้
ค่ะ ค่ะ
ลำไส้ใหญ่นะเข้าไปในลำไส้ใหญ่เมื่อเราสวนน้ำเข้าไปในลำไส้ใหญ่ปั๊บเนี่ยลำไส้ใหญ่ก็จะบีบตัวให้น้ำและอุจจาระที่ค้างอยู่เนี่ยออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ในกลุ่มที่คนไข้ท้องผูกเนี่ยเมื่อไปทำการสวนอุจจาระหรือเรียกว่าดีท็อกเนี่ย
อืม
ก็ทำให้อุจจาระที่ท้องผูกเนี่ยที่ถ่ายไม่ออกเนี่ยออกได้
อืม
นะครับ แต่ปัญหาคือคนเราเนี่ยไม่ได้ท้องผูกประจำคนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ท้องผูกประจำท้องผูกประจำเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าท้องผูกประจำเลย อย่างนี้ไม่ใช่รักษาด้วยดีท็อกต้องรักษาโดยการพบแพทย์ต้องหาสาเหตุและแก้ไขที่สาเหตุ
ค่ะ อื มค่ะ
แต่กลุ่มที่นานๆท้องผูกทีเนี่ยถ้าสวนอุจจา
ค่ะ
ระก็ออกก็สบายก็โอเคก็ใช้ได้
อืม
การทำดีท็อกเนี่ยยังเป็นวิธีการที่ยังมีความเชื่อที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอยู่เยอะเช่นการดีท็อกเนี่ยบอกว่าสามารถทำให้ลดแก้ไขสิ่งที่เกาะอยู่ที่ลำไส้ออกมาได้
อืม
ถ้าพูดภาษาเทียบกับภาษาแป๊บน้ำก็คือมีตะกันเกาะ
อื
นะครับเมื่อเราสวนแล้วตะกันนี้จะหลุดออกมา
มๆ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด 100%
อ๋อไม่จริงเหรอคะ
ไม่จริงครับ
อา
เพราะว่าลำไส้ของมนุษย์เนี่ยสะอาดอยู่เสมอเรารู้ได้ยังไงเราว่าสะอาดอยู่เสมอ
อืม
รู้สิครับเพราะว่าแพทย์เนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราส่องกล้องดูลำไส้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ของคนไข้เนี่ยจำนวนมหาศาลยกตัวอย่างที่โรงพยาบาลนี้เราอาจจะส่องกล้องดูลำไส้ใหญ่ของคนไข้วันหนึ่ง30 คนนะ
อืมค่ะ
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะครับลำไส้ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยสะอาดหมดทุกคนเลย ไม่เคยมีคนไหนที่มีตะการเกาะที่อยู่ที่ลำไส้ไม่มีแม้แต่คนเดียว
อืม ไขมันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อืมอืม
ไม่มีครับไม่มีแน่เพราะฉะนั้นลำไส้เนี่ยสะอาดอยู่เสมอ
อืม
การดีท็อกลดตะการลดอะไรอย่างเงี้ยเป็นการโฆษณาเกินความจริง
อืมค่ะ
นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองการดีท็อกเพื่อลดสารพิษ
ค่ะ
ปัญหาอีกครับคือสารพิษที่จะดูดซึมในลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรียกว่าแลกเปลี่ยนละกันกับน้ำที่ไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ยาสารพิษออกมาทางลำไส้ใหญ่ได้เนี่ยก็ไม่จริงฮะ
อืม
น้ำและอาหารของมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยดูดซึมที่ลำไส้เล็ก
อ๋อ
ลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำได้
ค่ะ
ปริมาณหนึ่งแต่ไม่มาก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีท็อกเพื่อลดสารพิษเนี่ยเป็นความเชื่อที่อาจจะถูกนิดนึงแต่ไม่ถูกมากกว่า
อืม
ไม่ถูกเป็นส่วนใหญ่
เพราะถ้ามีสารพิษที่มากับอุจจาระมันจะถูกดูดซึมมาตั้งแต่ลำไส้เล็ก
ไม่ใช่
เกี่ยวอย่างนั้นไหมคะ
สารพิษเนี่ย
ค่ะ
มันดูดซึมไปลำไส้เล็กแล้วก็อยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นเราจะมาล้างออกทางลำไส้ใหญ่เนี่ย
มันไม่อืม
มันไม่ออกถ้าจะล้างออกเนี่ยมันต้องล้างออกสารพิษส่วนใหญ่ของร่างกายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถูกขับถ่ายโดยตับตับจะทำลายสารพิษซะเป็นหลัก
อา
บางส่วนส่วนน้อยขับออกทางไตมันไม่ได้ขับออกทางลำไส้ใหญ่
อื
เพราะฉะนั้นจะไปล้างสารพิษในลำไส้ใหญ่เนี่ย
มๆ
มันไม่ตรงตามทฤษฎี
อืมค่ะ
นะไม่มี ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รับรอง
อืม
นะครับมีอะไรอีกนะครับที่ดีท็อกที่เขาโฆษณาว่ามีข้อดีนะเมื่อกี้มีตะการ
ผิวสวยผิวสวย
ผิวสวยผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าดีท็อกแล้วจะทำให้ผิวสวยนะครับ
<chuckles> ดีท็อกเสร็จขับถ่ายดีไงคะระบบขับถ่ายดีก็
ดีท็อกขับถ่ายดีก็ไม่ถูกอีก
ผิวสวย อืม
เพราะว่าการดีท็อกเนี่ยจะขับถ่ายดีวันนั้นน่ะที่ดีท็อกพอรุ่งขึ้น
เท่านั้นอืม
มันก็ไม่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ค่ะ
และนี่ปัญหาคือเราต้องทำบ่อยแค่ไหน
อืม
ก็ยังมีปัญหาอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการทำดีท็อกเนี่ยผมเข้าใจว่าเหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกและทำเป็นครั้งคราวเมื่อมีความจำเป็น
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ที่ร้างกันประจำอย่างนี้มันไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุน
ค่ะ
แต่เป็นความเชื่อนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถก้าวล่วงตรงนี้ไปได้ถ้าเขาเชื่ออย่างนั้นก็โอเค
อืม
ผมก็ไม่ว่าอะไร
แต่มาหาสาเหตุเถอะใช่ไหมคะว่าท้องผูกเพราะอะไร
ครับ ครับ
ค่ะแล้วไอ้พวกน้ำผักอะค่ะที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าดื่มแล้วเนี่ยจะช่วยลดอาการท้องผูกได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อและการโฆษณาที่เกินความจริงซะเยอะถ้าเราไปฟังดูโฆษณา
อื มค่ะ
นะครับเรื่องน้ำผักอะไรเนี่ยก็เป็นการโฆษณาเกินความจริงซะเยอะผมเข้าใจว่าน้ำผักเนี่ยมีวิตามินเป็นหลักเพราะเป็นผัก
ค่ะ อา
นะครับแต่น้ำผักส่วนใหญ่เนี่ยเป็นน้ำผักที่บีบออกคั้นออกคั้นน้ำออกจากผัก
แยกกาก
แยกกาก
อืม
คือบีบคั้นออกเอาน้ำออกมาทานซึ่งจะมีน้ำในผักแล้วก็มีวิตามินอยู่ในนั้นแต่ตัวกากเนี่ยก็แยกออกไปแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เพิ่มกากใย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกินน้ำผักก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายยกเว้นผักบางอย่างหรือสารบางอย่างในผักในบางชนิดด้วย
อืม อืม
ซึ่งทำให้กระตุ้นการลำไส้เคลื่อนที่ได้ดี
อื
นะครับก็จะเป็นไปได้แต่ผักส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีตัวยาแล้วกันที่ทำให้
มค่ะ
ลำไส้เคลื่อนที่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำผักไม่มีกากก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการขับถ่ายอุจจาระ
ยกเว้นเอาผักไปปั่น
การเอาผักไปปั่นเนี่ยจะมีเส้นใยของผักอยู่ในนั้น
ค่ะ
ก็ทำให้จำนวนเส้นใยในลำไส้เนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
ก็เพิ่มจำนวนกากอุจจาระก็อาจจะเพิ่มขึ้นก็การขับถ่ายก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ผมต้องเน้นอีกทีว่าส่วนใหญ่ก็จะขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ อืมบางคนเนี่ยนะคะอาจารย์บอกกินผักก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วก็ยังท้องผูกยังถ่ายลำบากอยู่อะค่ะอาจารย์อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
ในกรณีที่กิน เส้นใยกากอาหารเพียงพอ
ค่ะ
ออกกำลังกายเพียงพอซึ่งสองข้อนี้เป็นข้อที่ดีเนี่ยทำให้คนไข้ท้องผูกน้อยทำให้ลำไส้เคลื่อนที่ได้ดีนะครับถ้าเราทำเรียกว่าชีวิตมีสุขภาพที่ดีแล้วแต่ยังขับถ่ายไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นได้ในคนบางคนเราก็ต้องไปดูแบบที่เมื่อกี้พูดไปแล้วดูซิเรากินยาอะไรประจำหรือเปล่าเรามีโรคอะไรประจำหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าไม่มีปั๊บเราก็ต้องมาดูแล้วว่าการขับถ่ายอันนี้
อืม
ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันไม่เป็นปกติหรือเปล่าถ้าการขับถ่ายที่เราเรียกว่าท้องผูกแล้วกันแบบที่เมื่อกี้รวมเรียกแล้วเนี่ยทำให้รบกวนชีวิตการดำเนินชีวิตของเรามาก
ค่ะ
เช่นบางคนถ่ายอุจจาระนะครับไปเบ่งอยู่ในห้องน้ำทีละชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับ
อืม อืม
แล้ว
ค่ะ
โรคท้องผูกจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่แก้ไขได้นะครับแต่ปัญหาคือที่ดีที่สุดเนี่ยคนจะพบแพทย์เฉพาะทางที่เรื่องกับขับถ่ายผิดปกติ
อืม
หมอระบบทางเดินอาหาร หมอโรคระบบลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
ค่ะ
สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดูแลการขับถ่าย นะครับอย่างว่าละครับการพบแพทย์ท่านหนึ่งเป็นกฎนะครับเป็นกฎเลยการพบแพทย์ท่านใดก็ได้
อืม ค่ะ
ท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยนะครับ
อืม
แล้วถ้าการรักษาของเราไม่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับรักษาแล้วผมแนะนำเสมอเลยนะครับบอกกระซิบไปทุกๆคนเลยไม่ว่าเราเป็นโรคอะไรนะรักษากับหมอคนไหนแล้วไม่ดีขึ้นเปลี่ยนหมอครับ
<laughs>
ไม่ดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนหมอนะครับ
อืม อืมโอเคไปหาทางเลือกใหม่
ครับเพราะว่าแพทย์บางท่านก็มีความเชี่ยวชาญในบางมุมมากกว่าบางท่าน
<chuckles> ทีนี้สำหรับคนที่ถ่ายลำบากอะค่ะอาจารย์แล้วเขาอะไปซื้อยาทานเองอันนี้อาจารย์ว่าปลอดภัยไหมคะ
ซื้อยาทานเองผมเข้าใจว่าเป็นยาระบายนะ
ค่ะ
ยาระบายเนี่ยมีหลายแบบแบ่งคร่าวๆก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม
หนึ่งยาระบายในกลุ่มที่บีบลำไส้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
อืม
ทำให้กินแล้วลำไส้จะบีบตัว
ค่ะ
ไอ้ที่เราใช้กันมากที่สุดเลยและประชาชนคุ้นเคยกันมากที่สุดคือยาระบายกลุ่มที่เราเรียกว่ามะขามแขก
อืมอืมค่ะ
สมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่มีโทษนะครับ
อา
เราควรจะทานยาสมุนไพรหรือยาระบายเหล่านี้เป็นครั้งคราว
ค่ะ
แต่บางท่าน กินประจำเลย กินทุกวันเลย
อืม อืม
เกิดปัญหาพอกินทุกวันปั๊บมันก็ลำไส้ก็ติดยา พอไม่กินก็ไม่ถ่ายและในสุดกินไปกินมาต้องเพิ่มจำนวนนะครับ
อืม
ใหม่ๆกิน2เม็ด ต่อไปกิน5เม็ด
ค่ะ
ต่อไปกินทีละกรัมเลย
อา
คนไข้บางคนก็ยังไม่ออกนะครับในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินยาระบายประจำเนี่ยในความเห็นของผมนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นอันตราย มากกว่าประโยชน์เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใครกินยาระบายประจำนะครับ
อืม ค่ะ
ใครโฆษณาว่ากินยาระบายประจำยายุนอันนี้เนี่ยต้องคิดดีๆว่ากินแล้วจะหยุดเมื่อไหร่
อืม
นะครับบอกให้กินตลอดไปตลอดทั้งชีวิตมันก็ไม่สมเหตุสมผล
<chuckles> ค่ะ
และแพงนะครับ
อืม
โฆษณาหลายอย่างเนี่ย เป็นพันเดือนหนึ่งเป็นพันสองพันแล้วถ้ากินตลอดชีวิตนะนับเงินไม่ถูกแล้วผมว่ายังมีอันตรายต่อคนไข้อีก
อืม
ถ้ากินระยะยาวเนี่ยยาระบายทุกตัวเนี่ยผมแนะนำให้กินระยะสั้น
อืม อืม
ไม่ท้องผูกกินได้
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ายาระบายส่วนใหญ่เป็นแบบบีบตัว ยาระบายมีหลายกลุ่ม กลุ่มที่2คือยาเพิ่มกาก
อืม
นะซึ่งมักจะทำจากเส้นใยพืช
ค่ะ
มีหลายอย่าง เช่น จากเม็ดแมงลัก จากเปลือกผลไม้บางชนิด เปลือกไม้บางชนิด ซึ่งกลุ่มนี้จะอุ้มน้ำเมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยอุจจาระจะนิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่1เนี่ยกระตุ้น กลุ่มที่ 2เพิ่มกาก
ค่ะ เพิ่มกาก
กลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นลูกผสมเหมือนกัน2อย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใหญ่ๆจะมีแค่นี้
อืม
แต่ยังมีอีกหลายกลุ่ม เช่นกลุ่มเข้าไปหล่อลื่น
ค่ะ
นะก็มียาระบายมีหลายกลุ่มมากเพราะฉะนั้นการใช้ยาระบายแบบไหนเนี่ยก็ตามเนี่ยแนะนำว่าดีที่สุดควรปรึกษาแพทย์
แล้วอย่าง ค่ะ อืมยังไงก็มาพบแพทย์
แต่ถ้าจะใช้เองเนี่ยถ้าจะใช้เองไปร้านขายยาซื้อยามาเนี่ยผมก็ว่าปลอดภัยเกือบทุกชนิด แต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่าห้ามกินติดต่อกันนานๆให้กินเป็นครั้งคราวได้
อืมค่ะ เป็นครั้งคราวทีนี้บางทีอะค่ะอาจารย์เราอะอาจจะไม่รู้ตัวว่าอาการแบบไหนหรือว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะต้องมาปรึกษามาพบแพทย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาพบแพทย์เนี่ยแพทย์จะ ช่วยเราได้ยังไงได้ไหม
ครับเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเราแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่ลำไส้ทำงานน้อย
ค่ะ
นะครับเราก็มาหาสาเหตุว่าทำไมถึงทำงานน้อย
อืม
เช่นเป็นโรคระบบประสาทหรือเปล่ากินยาโรคระบบประสาทหรือเปล่าไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำหรือเปล่าหรือว่าเบาหวานหรือเปล่าอีกหลายๆโรคนะครับทำให้ท้องผูกเราก็จะแก้ไขโรคเหล่านั้น
อืม
การขับถ่ายก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อันนั้นเป็นกลุ่มที่1กลุ่มนี้บางคนเนี่ยเราก็จะมียาพิเศษซึ่งกระตุ้นเส้นประสาทในลำไส้ก็มี
อืม
หมอระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ยาพวกนี้
อืมค่ะ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เกิดจากกล้ามเนื้อหูรูด
อืม
หรืออวัยวะตรงส่วนปลายเช่นอวัยวะของทวารหนักมันเบี้ยวไปมันโยกไปมันตีบไปมันแคบไปหรือมันยืดลงมาบางครั้งมันจะยืดลงมาพร้อมกับช่องคลอดด้วย อะไรอย่างเงี้ยหรือกระเพาะปัสสาวะด้วยยืดลงมาหมดอย่างเงี้ย
อืม อืม
การรักษากลุ่มนี้ ที่เกิดจากการกล้ามเนื้อหูรูดหรือความผิดปกติส่วนปลายเนี่ยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลุ่มนี้ก็จะมีแพทย์อยู่หลายๆกลุ่มเช่นแพทย์ทางระบบไกเน่เรียกว่าอะไรอวัยวะสืบพันธุ์สูตินรีแพทย์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางนี้
สู อ่าสูติ ค่ะ
หมอโรคลำไส้ใหญ่และทวารหนัก
ค่ะ
นะครับหรือหมอ ทางระบบทางเดินปัสสาวะอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม
เมื่อมาคนไข้มาด้วยถ่ายอุจจาระลำบากเนี่ย
ค่ะ
ที่ Bumrungrad เราเนี่ยเรามีการรักษาที่ตรงเป้า
ค่ะ
นะครับเช่นขับถ่ายอุจจาระลำบากเพราะอะไรอวัยวะอะไรผิดปกติ
อืม อืม
เราก็จะตรวจเพิ่มเติมหลายอย่างเช่นการตรวจด้วยการวัดการทำงานของกล้ามเนื้อหูรูด
อืม
นะครับเช่นการตรวจว่าขณะขับถ่ายเนี่ย
ค่ะ
มันอุจจาระมันเคลื่อนที่ยังไงมันไปบิดตรงไหนมันไปตีบตรงไหนหรือมันไปโดนตรงไหนรัดเอาไว้โดยว่าวิธีที่ดีที่สุดการศึกษาอันนี้คือการทำ MRI
อืมค่ะ
หรือสมัยใหม่อาจจะทำอัลตราซาวด์แต่ MRI น่าจะดีที่สุดตอนนี้การทำ
ค่ะ
MRI ขณะขับถ่าย
ทำ MRI ขณะขับถ่าย
ครับ เราก็จะใส่อุจจาระเทียมเข้าไป
อ
แล้วให้คืนไข้
ม
ขับถ่ายให้ดูขณะเดียวเราก็ส่องดูการเคลื่อนที่ของอุจจาระโดย MRI เราก็จะรู้เลยว่าผิดปกติยังไงและจะแก้ไขยังไง
ค่ะ อ๋อ อืม
บางครั้งจะแก้ไขโดยการทำอันหนึ่งเรียกว่า biofeedback biofeedback เนี่ยคือการแปลกนะครับคนไข้หลายท่านที่อุจจาระไม่ออกเพราะถ่ายอุจจาระไม่เป็น
อืม
อันนี้แปลกคือคนไข้บอกให้ไปเบ่งอุจจาระนะครับเมื่อเราวัดดูความดันนะครับขณะที่คนไข้เบ่งอุจจาระเนี่ยกล้ามเนื้อหูรูดกับกั้นเอาไว้
อืม ค่ะ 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 อืม
เราก็ไปสอนใหม่บอกว่าคุณเบ่งนะแล้วคุณคลายกล้ามเนื้อโดยการดูในเครื่อง MRI หรือดูในเครื่องของ manometry คือเครื่องที่วัดความดันของทวารหนักเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันผิดปกติยังไงแล้วก็สอนคนไข้ใหม่คือสอนอุจจาระใหม่
ค่ะ อืม อืม
สอนให้อุจจาระให้เป็นเบ่ง
อ๋อ ค่ะ
ขณะเดียวกันคลายกล้ามเนื้อยังไง อันนี้ก็เป็นวิธีที่เรียกว่า
อา
biofeedback อันนี้เป็นอันหนึ่งแต่ถ้ามันกล้ามเนื้อบริเวณนี้หรืออวัยวะผิดรูปผิดร่างไปอยู่ผิดตำแหน่งไปนะโยไปข้างหน้าหรือยื่นออกมาต่างๆเหล่านี้โดยมากต้องแก้ไขโดยการผ่าตัด
อืม ค่ะ อืมแต่ก็ทำได้เหมือนกัน
นะฮะ ทำได้
อืม
คือคนไข้หลายคนเนี่ยบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยโหขับถ่ายไม่ออกเลย
อืม ค่ะ
นะครับเบ่งยังไงก็เบ่งไม่ออก
อืม
เมื่อการรักษามารักษาให้ถูกทางคนไข้บอกโอ้ชีวิตนี้เป็นอีกชีวิตหนึ่ง
อื
สามารถขับถ่ายออกนะครับยกตัวอย่างนะครับคนไข้ที่กล้ามเนื้อหูรูดรัดตัวไม่ยอมคลาย
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการรักษาเบื้องต้นเราอาจจะฉีดโบท็อกเข้าไป
อืม
พอฉีดโบท็อกเข้าไปกล้ามเนื้อหูรูดคลายคนไข้ขับถ่ายได้
อืม
นะครับแต่อีกละอีก 2-3 เดือนโบท็อกหมดฤทธิ์
อ๋อเป็นใหม่
ก็มาฉีดใหม่ นะอีกวิธีหนึ่งคือผ่าตัด
เออ อืม
ตัดแต่งกล้ามเนื้อหูรูดให้เหมาะสม
อืม
คนไข้หลายๆท่านนะครับแต่โรคพวกนี้พบน้อย
ค่ะ
เมื่อผ่าตัดแล้วคนไข้บอกโอ้มีชีวิตอีกแบบหนึ่ง
อืม
มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่าไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับในกลุ่มที่ถ่ายยากจริงๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
อืม อืม
บางคนถ่ายยากร่วมกับลำไส้ยื่น
ค่ะ
นะครับก็ผ่าตัดให้หายยื่นทั้งทวารหนักยื่นทั้งช่องคลอดก็แก้ไขกลับเข้าไปครับ
อืม อืม งั้นก็แปลว่าทุกๆอย่างก็แก้ไขได้
แก้ไขได้แม้กระทั่งที่ตอนเมื่อกี้พูดไปแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่พบบ่อยของการถ่ายยากคือทวารหนักมันตีบ
อืม ค่ะอืม
ทวารหนักตีบเนี่ยอาจจะส่วนน้อยมากๆเกิดจากกำเนิดนะครับส่วนใหญ่แล้วทวารหนักตีบเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากการผ่าตัดในอดีต
อืม
เช่นบางคนเคยผ่าตัดริดสีดวงนะครับหรือที่พบบ่อยมากๆเลย
อืม
คือกลุ่มที่ไปฉีดยากับหมอชาวบ้านพอฉีดยาปั๊บเนี่ยยาจะเป็นยาที่มันกัด
อืม
นะครับกัดทวารหนักเนี่ยทำให้ทวารหนักเนี่ยโดนทำลายไปแล้วก็ตีบแคบพอฉีดยารักษาริดสีดวงเสร็จมันไม่เหมือนการผ่าตัดนะผ่าตัดเราตัดแล้วเฉพาะเจาะจงได้
อืมค่ะ
การฉีดยามันลุกลามไปเยอะเพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อบริเวณทวารหนักจะโดนทำลายเยอะ
อ๋อ
มันก็ตีบแคบ
อืม
ชีวิตจะลำบากมาก
โอ้ค่ะ
เบ่งไม่ออกบางคนเนี่ยนะฮะที่มาหาเราเนี่ย
ค่ะ
ใส่นิ้วก้อยเข้าไปยังใส่ไม่ได้เลย
อื
ในทวารหนักเพราะฉะนั้นก็ถ่ายไม่ได้เลยต้องกินเขาก็กินยาระบายเพื่อให้มันเป็นน้ำพอออกกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยทรมานทั้งวัน
ม แล้วนี่แก้ไขยังไงอะ อืม
ทั้งถ่ายไม่ออกทั้งเจ็บพวกนี้แก้ไขได้ครับเราผ่าตัดแก้ไขได้
ค่ะ
แต่การผ่าตัดแก้ไขนี่คือว่าหนักตีบแคบมันควรจะผ่าตัดโดยผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์เท่านั้น
อืม
นะซึ่งแพทย์ทางศัลยกรรมทางด้านลำไส้ใหญ่และทวารหนักส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ดำเนินการทางด้านนี้นะครับ
อืมค่ะ อาจารย์ขาแล้วที่เราเคยได้ยินคำแนะนำอยู่บ่อยๆอะนะคะที่บอกว่าให้ทานผักผลไม้เยอะๆดื่มน้ำเยอะๆเพื่อลดอาการท้องผูกเนี่ยมันจริงไหมคะ
จริงครับ
อืม
แต่จริงไม่ทั้งหมด
อ๋อเหรอคะยังไงนะ
เวลาเราทานผักและผลไม้เนี่ยจะมีเส้นใยอาหาร
ค่ะ
นะครับการขับถ่ายก็จะดีขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ แต่มันก็แปลกนะครับมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่กินเส้นใยอาหารมากขึ้น
ค่ะ
กินผักผลไม้เพิ่มขึ้นกับท้องผูกมากขึ้น
อืมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะคะ
คือคนเราเนี่ยจะตอบสนองต่ออาหารตอบสนองต่อการกินเส้นใยเนี่ยไม่เท่ากัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือ
ค่ะ
ให้ เลือกกินผักผลไม้ที่เหมาะสมกับเขาทั้งชนิดและปริมาณ ฟังดีๆนะทั้งชนิดและปริมาณเช่นบางคนกินลูกพรุนดีบางคนกินมะละกอดีบางคนกินส้มโอดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กิน
อา
นะครับบางคนกินผักเยอะดีก็กิน
ค่ะ
แต่บางคนกินผักเยอะท้องผูก ถ่ายไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราทุกคนเนี่ยสามารถทดลองได้
อืม อืม
ว่าเราเนี่ยเหมาะสมเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเช่นกินผักเยอะแล้วถ้าถ่ายท้องผูกมากก็กินให้มันน้อยลง
อืมก็ลดเอง
ลดเอง
อืม
มีคนบางคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่กินผักผลไม้เลย
อืม
แต่ขับถ่ายได้ดีเลยก็แค่นั้นก็พอละกินน้ำปั่นกินน้ำผักก็พอเพื่อได้วิตามินแต่เส้นใยเขาไม่ต้องการ
น้ำผัก อืม อ
ผมจะบือกว่า
ม
คนส่วนใหญ่ต้องการเส้นใยและกากอาหาร
ค่ะ
กินให้พอเพียงให้พอเหมาะกับเขา
ค่ะ
กินเยอะไปก็ไม่ได้กินน้อยไปก็ไม่ดีนะครับให้ทดลองกิน
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อันที่สองกินน้ำ
ค่ะ
บางคนบอกให้กินน้ำเยอะๆดี
อืมๆ ค่ะ
เรามาดูร่างกายเวลากินน้ำต้องถามว่าน้ำไปที่ไหนน้ำจะดูดซึมโดยลำไส้เล็กเข้าเส้นเลือด
ค่ะ
ส่วนน้อยจะผ่านไปที่ลำไส้ใหญ่และดูดซึมโดยลำไส้ใหญ่ส่วนน้อยนะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ดูดซึมที่ลำไส้เล็ก
อืม อืม
เมื่อกินน้ำเยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือปัสสาวะเยอะ
อืมใช่
ไม่ได้ถ่ายนิ่มนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นบอกกินน้ำเยอะแล้วถ่ายนิ่มเนี่ยต้องกินเยอะมากๆจริงๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นกินน้ำให้พอดีนะดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องกินเยอะหรอก
ค่ะ เพราะมันไม่ช่วยกัน
เพราะมันไม่ช่วย
อืม
มันไปไข้มันไปขับถ่ายออกทางไตหมดมันไม่ได้ทำให้อุจจาระนิ่ม
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองประเด็นเนี่ยมันมีความจริงอยู่ส่วนหนึ่งและมีความไม่จริงอยู่ส่วนหนึ่งต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะแล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการดูแลตัวเองไม่ให้ท้องผูกกันแล้วนะคะก็ปัญหาท้องผูกที่เรามองข้ามมาตลอดเนี่ยมันอาจจะไม่เล็กอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเพราะว่าอาการท้องผูกเนี่ยอาจจะมาจากโรคอื่นๆตามที่คุณหมอแจ้งไปเบื้องต้นแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังท่านไหนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังควรรีบเข้ารับการรักษาแต่เนิ่นๆนะคะเพราะถ้าเกิดมาพบคุณหมอช้าการแก้ไขให้เป็นปกติก็จะทำได้ยากมากขึ้นค่ะการมีสุขภาพการขับถ่ายที่ดีสามารถเริ่มได้ด้วยตัวคุณเองเพียงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการรับประทานอาหารและสังเกตตัวเองก็สามารถพิชิตอาการท้องผูกได้แล้วล่ะค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการไปพบแพทย์เมื่อรู้สึกว่ามีอาการผิดปกติค่ะและตอนนี้ก็หมดเวลาของเจนแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ที่ Bumrungrad YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์สาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะวันนี้เจนและศาสตราจารย์นายแพทย์อรุณโรจนสกุลแพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยศาสตร์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าส่วนจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ